ก็แบบต่ำๆไหม ต่ำไป แบบกินเดย์แบบต้องต่ำๆไปดิ
Do you know what the fire when it's not you die for? Does it
นี้พี่ม.6/7 จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมคอนเสิร์ต Love Festival ที่จัดขึ้นในวันที่
4 กุมภาพันธ์นะครับ เปลี่ยนจากวันที่ 9 มกราคมนะครับ ก็เป็นวันที่ 4 20 บาทนะครับ
ในราคาบัตรเพียง
สามารถหาซื้อได้ที่หน้าห้องดนตรีสากลตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมเป็นต้นไปนะครับ
และเตรียมพบกับวง
The South
Smashing Mango
Reflection
Shadow Man
และเรา Kitty Ranger นะครับ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกพี่ได้ที่ข้างล่างนี้นะครับ หรือจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับ
รับรองความมันอย่างแน่นอน
แน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ คอนเสิร์ตนะครับ Love Festival กับเรา Kitty Ranger นะครับ อย่าลืมนะครับ แน่นอน แน่นอน
You are the one girl, lay on your heart, give up your pride. You are the one girl, you bend down the how and who. If you bend, you got to the fire, fire line, looking for forgiveness.